กระเป๋าสตางค์ไม่ต้องท่องคาถานะคะ การท่องคาถาเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้าเราท่องผิดความหมายก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะ เหมือนเวลาเราไปเรียกชื่อใครนะคะ เราเรียกชื่อเขาผิดเขาก็ไม่หันกลับมาใช่ไหมคะ เหมือนกันค่ะ การท่องคาถานะคะ ถ้าเราท่องผิดความหมายก็เปลี่ยน เพราะคำที่เราท่องคาถาก็จะเป็นคำที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย และอีกอย่างหนึ่งค่ะ การท่องคาถานะคะ ต้องท่องตอนที่เราจิตนิ่ง จิตมีกำลังนะคะ หลายคนพอเวลาท่องคาถานะคะ บางทีเราคิดนู่นคิดนี่นะคะทำให้ตอนที่เราท่องคาถาจิตเราไม่นิ่ง จิตเราไม่มีกำลัง แบบนี้คำตั้งจิตอธิษฐานสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ก็มักจะไม่ถึงครูบาอาจารย์ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชา เพียงจะมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เป็นการตั้งจิตอธิษฐานให้จิตเปิดนะคะ จะส่งไปพร้อมกับเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินค่ะ ซึ่งจะเป็นวิธีการที่ง่ายกว่าค่ะ การที่เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะ โดยการให้จิตของเราเปิดนะคะ จิตของเราเปิดจิตของเรามีกำลัง ก็จะทำให้สิ่งที่เราขอนะคะ ไปถึงครูบาอาจารย์หรือของมงคลได้ง่ายมากกว่านะคะ ก็จะส่งเป็นเคล็ดลับง่ายๆ สบายๆ ไปพร้อมกับเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินนะคะ